คุณเคยมีอาการแบบนี้บ้างไหม ปวดในข้อ ปวดในหัวเข่า แขนขาไม่มีแรง กล้ามเนื้อกระตุก ร้อนวูบวูบวาบวาบชามือชาเท้า ต้องทานยาแก้ปวดเป็นประจำ ให้ทานยาสมุนไพรตราโคทีมเกวียน แก้อาการปวดได้ดี มีอย.รับรองและใช้กันทั่วประเทศ อย่าลืมนะครับ สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ 084-510-5599 ย้ำ 084-510-5599 ยากระสายเส้นตราโคทีมเกวียน ร่วมกับ ทีมงานถั่วน้อยเอนเตอร์เทนเมนต์ เสนอ คอนเสิร์ตลูกทุ่งโคทีมเกวียน
ตาเขียวฟัด ดุจ้าดุแถมหึงสู้ฟันก็เลยเลิกแลกหมัดกับเจ เฮ้ย เฮ้ย เชื่ออันนั้นลบเนื้อหนอ อ่ะ และเชื่อ เออ ภูมิไฟเผากองไฟทุกเกตทางนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองเย็นหลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายก็ปล่อยปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟนห่วงดวงมาดังเต็มดาวฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม เชื่อ สนามชายแดนแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามผิดกับสนามโลกีเลือดที่ตั้งตรงชาติชายเชื้อชาติไปคุณทนและลำธารดังสุสานโลพีลูกผู้ชายตายไม่ค่อยเลือกที่ฝากตรงนี้จึงลืมศพนักรบนิรนาม Hey!
ลุกมาจากไหนไม่รู้ เชื่อ พงไทยเขาเข้าไปทุกเขตทางนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองเย็นหลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายออกไกลปืนทั้งเที่ยงคืนถึงทั้งวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายชาติแฝงพวงดวงมันดังเส้นแดงแต่สุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันนะตำรวจทหารอสลูกพ่อเสีย เล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามผิดกับสนามโลกเยเลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชายพุทธและหลักฐานดังสู่สารโลกเพ ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงลุมศพ นักรบนิรนาม
ขอยาขอตังค์ซื้อยาหน่อย มันไม่พอป่ะ ละลายเอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนลุกทุกที ถ้าใครรักษาให้หายได้จะแดกท่าในหนูจัดให้ทันที จะกินจะฉีดก็ขอให้เป็นยาดี จะลองให้ฉีดยาสัก500ทีให้ยาไปก็ได้หูนี่คงหายคัน
หูอะไรมันอยู่ข้างล่าง
โทรศัพท์ถ่ายรูปได้ด้วย ถ่ายรูปคุยกันหลังหาเดี๋ยวอาย ผู้บ่าวจะหายาให้สั่งหน่อยไม่งั้นต้องหอยนะ เก่าอยู่ ตอนเด็กๆไม่เห็นจะทันสักที เราไปตาได้แค่3 ปีโอ้ก็เราไป กัน เดี๋ยวหนูมีหลายภาษาให้พี่เลือกพี่จะเลือกฟังภาษาไหนอ่ะหยุดก่อนหยุดก่อน พี่จะเลือกฟังภาษาไหน หนูมีญี่ปุ่นเกาหลี อังกฤษแล้วก็ภาษาอีสานบ้านเฮา โอ้ยคอมเมนต์ บอกกันมืออื่น เดี๋ยวคิดก่อนไปฟังคลิปคอมเมนต์ก่อน
เดี๋ยวภาษานี้ก่อนภาษานี้ก่อน
ภาษาอะไร
ขอภาษาเกาหลีค่ะ
เกาหลี
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเอาภาษาอังกฤษ
Yeah. Yeah.
ลีลาไม่ต้องได้ไหมขอแค่เสียงพอ ขอแค่เสียง
อะไรอีก
เอาภาษา
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่น
เดี๋ยว มันแปลว่าอะไรภาษาญี่ปุ่นเนี่ยที่ร้องมาเนี่ย
เอาภาษาอีสานมั่งอะ
อีสาน
ภาษาอีสาน สุดท้าย
แม่แล้ว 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 ลูกแม่เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนลุกทันที หากใครรักษาให้หายได้จะแดกท่าไหนโลจัดให้ทันที จะกินจะฉีดก็ขอให้เป็นยาดี จะลองให้ฉีดยาสัก300ทีถ้ายาเพก็ได้หูนี่คงหายคัน ขอบคุณค่ะ